เราที่บ้านน้ำแห้งแล้วใช่ไหมคะ ฝนไม่ตกแล้วใช่ไหมดีใจด้วย ครูป้อมมาเล่าเรื่อง พระเจ้าช่วยด้วย ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขาโดนน้ำท่วมบ้าน แล้วก็หนีขึ้นไปอยู่บนหลังคา แล้วก็เขาก็มีความเชื่อในใจว่า เดี๋ยวพระเจ้าต้องมาช่วยเขา เรือพายมา เอาสะพานมาต่อไม่ไป เดี๋ยวพระเจ้ามาช่วยฉัน เรือยนต์มาเอาสะพานมาต่อไม่ไป เดี๋ยวพระเจ้ามาช่วยฉัน คอปเตอร์มาหย่อนไอ้กระไดลงมา ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ในที่สุด โดนน้ำท่วมตาย เมื่อเขาไปพบพระเจ้า เขาก็ถามว่าทำไมท่านไม่ไปช่วยผม ผมรอ พระเจ้าก็บอกว่า ฉันก็ส่งทั้งเรือพายเรือยนต์คอปเตอร์ไปช่วยเธอ แล้วเธอทำอะไรอยู่ทำไมเธอเธอไม่ไม่ไม่รับความช่วยเหลือนั้น นี่ไง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องเชื่อด้วยสติค่ะ